ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เรามาชมรถโตต้ารีโวนะครับ รีโวใส่ตู้ทึบนะครับ เป็นเพลาเดิมนะครับใส่แหนบบรรทุก16มิลข้างละ5แผ่น แล้วก็จะมีเป็นตรงเต็งบูทเหล็กนะครับ ข้างละ1ตัว แล้วก็จะมีใส่ แหนบกันหักข้างละ1ตัวนะครับคือตัวนี้นะฮะ ที่กอดอยู่กับแหนบหูที่ติดกับรถนะครับ แล้วก็จะมีเป็นคานไขว้กับ แป้นแหนบชุดใหม่นะครับ แล้วก็จะใส่สกีช่วยข้างละ1ตัวครับผม โช้คก็จะใส่ประมาณ4ต้นนะครับ สำหรับเพลาเดิมคันนี้ก็ ทุกได้ประมาณ3ตันถึง3ตัน5นะครับ แหนบเราก็จะดัดทางด้านหลัง เพื่อที่จะมารับกับหูแหนบ ด้านหลังนะครับ จะได้ทำให้ล้อไม่ติดซุ้มเวลาบรรทุกหนักนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ครับ สวัสดีครับ